วัวอยากน้ำ โอ้ยต้องตั้มเจ้งวัวไกลๆไม่ไกลเพื่อมันได้กับวัวทิ้งแล้ว มึงมึงแล่ดีนะกูว่าเจ้าว่ากูว่ามันลังคอนเสิร์ตแล้ว มึงแล่ดีนะ กูแต่งตายห้องเลย แม่มเหลืองเลยกูเบาๆหนูยังนำมาเล่นกันเลย เอาได้จริงกันแล้ว กะตีเดียวเท่านั้นแหละ แม่ไม่เอาแล้วหลังจากนั้นมาตีบกูก็พุ่งอย่างแกอยู่เลย คอยหัว หัวตีบมึงกาวพุ่งเออกูเลิกตั้งแต่บัดนั้นกูป้าไปอำเภอนุยาตะเบียน กูไม่เอาแล้วคนเป็นไรทำจนหัวตีบเอาหัวใหญ่มันจุนต้องฟ้าไปเอาในน้ำดูมันไม่จุน ไอ้มึงปลือโรอ่ะอ๋อเออ มันก็เวอแล้ว ไอ้โตก็เวอได้กับวัวมึงปลือโรเวอปลอมกูเออนะ บาจุน
มันเป็นความสุขที่คุณดื่มได้อะ <laughs> แต่จีบเด็กป่านิดแล้วนี้แต่ปวกหัวนี่ ปวกหัว ใช้ปวกหัวเล่นกีฬาวะ เล่นไอ้ร้อยไอ้ร้อยตัวโลกลมๆที่ไกลบอล ไอ้ร้อยตัวมันบอลออดิบ ไอ้ร้อยก็ว่าออดิบ ไอ้ร้อยออดิบหรือก็ว่าตีโลกลมๆมันบอลอ๋อบุกบุก คอยแรงนะ ผมไม่จำรู้เรื่องเลยอ๋อมันตั้งแต่เรื่องกินสิ่งเดียว ถ้าพอเรื่องกินแล้วจำนานกว่าบ้าน เออจริง กินอีไตลิมแล้วไม่ใช่โอ้หน้าเลย อันกูแต่ว่าพระ กูเดินเป็นชั่วโมงกูได้ โลครึ่งครึ่งโล มึงอ่ะพระเออไอ้โต๊ะไม้พุทธใกล้ว่าครึ่งกอมนี่กูออกไปสั่งหน้า กูเดิน ครึ่งชั่วโมงได้สองโล กูไม่เห็นปลาแล้วกูไม่ว่าที่ว่าได้ปลาเล่นว่าได้สองโลตั้งไปตั้งกลับมันอ๋อ ปี้ครับ แต่เราจะจบเรื่องหัวก็จบ กับหัวจบหัวเออจบ พอมึงเจอไหมว่าหัวชนกันเลือดออกก็ปาดจานไปร่องเลือดหัวเย็บใต้พน กูถือว่าพอกูตายในขณะปฏิบัติหน้าที่ แต่ชอบกับหัวของกูชอบนะนี่ถ้าสมมติก้อยเหลือกแต่ว่างหัวกับนางเจ้าไต้งอยได้ ควงนางเจ้าเต้ย แก้วควงนางเจ้าไต้กันช่วย ควงหัว นี่เออ เส้นหัวกองร้อยอ่ะ <laughs> เอ็นแต่กินดีกว่า แต่ถ้าสมมติว่าหัวกับนางงามยืนอยู่ลูกระเบิดลงตึม ข้านางงามคาดไปตั้งอยู่ข้างข้าหัวคาดไปตั้งอยู่ข้างส่วนของข้าในระบาดนะ ของข้าไหน ของข้าไหน ข้าหัว มึงไงต้อง <laughs> ของข้าหัวก่อนแม่ม ของทำเปรต ใส่แม่ของข้านางงามอ่ะ เครียดแหละกูไกลโต้เวลามันแรงเหลือกินกูเครียดแล้ว